สงสัยไหมครับว่าพระฉันกี่มื้อกันแน่ พระฉันเนี่ยมื้อเดียวหรือสองมื้อ บางวัดก็ฉันมื้อเดียว บางวัดก็ฉันสองมื้อ พระวัดบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะฉันสองมื้อเราก็จะเห็นว่าฉันเพลแต่ก็จะเห็นว่าวัดป่านี่ก็ฉันมื้อเดียว ครั้งพุทธกาลนะครับ เริ่มแรกเนี่ยภิกษุออกบิณฑบาตได้3มื้อเลยทีเดียวนะ ครั้งสมัยพุทธกาลเนี่ยพระภิกษุนี่ออกบิณฑบาตได้ทั้ง3มื้อเลย ดึกดื่นเที่ยงคืนยังไงโอ้ใครขยันบิณฑบาตเนี่ยได้ตลอดเลย จนมีเหตุให้พระพุทธเจ้าเนี่ยบัญญัติห้ามฉันมื้อกลางวัน ขณะนั้นมีพระอุทายี ก็เลยรู้สึกว่าขัดเคืองเหลือเกิน ด้วยความเคารพแล้วก็รักในพระศาสดานะก็เลยต้องยอมจำนนครับการที่ว่าฉันเช้ากับเย็น ต่อมาอีกพระพุทธเจ้านี้ก็ได้สั่งประชุมสงฆ์สั่งงดมื้อเย็นอีก เอาแล้ว พระอุทายีก็ยิ่งขัดเคืองเข้าไปใหญ่ แต่ด้วยความรักเคารพในพระศาสดาแหละก็เลยนอบน้อมทำตาม สุดท้ายก็เหลือแค่มื้อเดียว แต่พระอุทายีก็กลับบอกว่าไอ้ความทุกข์ของตนนั้นน่ะหมดไปเลยนะ ที่เคยบิณฑบาตตอนกลางคืน แล้วก็เคยหกล้มคุกคาน เหยียบไปบนหนามบ้าง เหยียบไปบนแม่วัวที่กำลังนอนบ้าง ถูกโจรปล้นบ้าง ออกบิณฑบาตตกกลางคืนแล้วมีฟ้าแลบทำให้ผู้หญิงหรือน้องหญิงนี่ตกใจ แล้วร้องประกาศว่าเจอผีเปรตบ้าง มันอยู่ในที่มืดนะเนาะสมัยนั้นนะมันจงจะแบบมืดก็คงจะมืดสนิทนะแล้วทีนี้ฟ้าแลบเท่านั้นถึงจะมองเห็นร่างคนอะไรเงี้ยพอหญิงตกใจเนี่ยฟ้าร้อง พระอุทายีก็จะร้องบอกว่าเนี่ยเป็นภิกษุมาออกมาบิณฑบาตนะ ก็โดนตอบกลับไปว่า พ่อตายแม่ตายได้ยังไงถึงมาแสวงหาอาหารตอนกลางคืนโน่นทุกแค่ไหนในการหาอาหารตอนกลางคืนเนี่ยพระอุทายีถึงบอกว่าโอ้ยเหมือนยกภูเขาออกจากอกอะไอ้ความทุกข์เหล่านี้ได้หมดไปเพราะพระองค์ได้บัญญัติให้ฉันมื้อเดียว หากฉันมื้อสองต้องปรับอาบัติปาจิตตีหรือถ้าเกิดว่าเราย้อนไปในสมัยร.1 รัชกาลที่1เนี่ยท่านได้นิมนต์ภิกษุมาเนี่ยประมาณ200รูปเพื่อคัดลอกพระไตรปิฎกอักษรขอมลงในใบลาน ซึ่งเป็นหลักฐานให้ร.5เนี่ยแปลเป็นอักษรสยามที่เราใช้กันมาจนถึงปัจจุบันนี่แหละ ปรากฏว่าในเวลาถึง5เดือนนั้นน่ะตลอดเวลา5เดือนน่ะปรากฏมีบันทึกแค่ว่ารัชกาลที่1น่ะถวายภัตตาหารแก่ภิกษุแค่ในเวลาเช้า และถวายน้ำปานะในเวลาเย็น ไม่เห็นว่าปรากฏหลักฐานการถวายอาหารเพลแม้แต่สักครั้งเดียวเลย อันนี้จึงเป็นเหตุให้คาดคะเนได้ว่าการฉันเพลเนี่ยเป็นการอ่อนวินัยของภิกษุเมื่อไม่นานมานี้เองเนี่ยอาจจะเป็นได้แต่ตามที่พระพุทธเจ้าบอกก็คือให้ฉันมื้อเดียวถ้าเกิดว่าฉันสองมื้อเนี่ยต้องถูกปรับอาบัติปาจิตตีเนี่ยนี่คือเป็นพุทธวจนะคำพุทธเจ้าที่ได้ตรัสไว้